คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมสูตรตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับหลังจากงวดที่แล้วนะครับที่นำเสนอไปนะครับแนวทางสูตรนะครับคำนวณของแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับสูตรมังกรทองนะครับก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับให้เด่นอยู่ที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับสำหรับศูนย์ก็มาศูนย์สามนะครับตัวเจาะล่างนะครับก็มาตัวเจาะนะครับที่แอดมินเจาะให้อยู่นะครับก็ถือว่าสูตรนะครับมาดีนะครับสำหรับในงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับก็เป็นโค้งสุดท้ายนะครับของเดือนกรกฎาคมนะครับมาดูกันว่าแอดคิมจะคำนวณนะครับออกมาได้ตรงแนวทางหรือเปล่านะครับก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับว่าบอกว่าได้มีความโชคดีนะครับกับแนวทางของแอดมินคิมนำโชคนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็จะมาคำนวณสูตรนะครับสองตัวเน้นๆนะครับ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผมกับสูตรของมังกรทองนะครับสูตรคำนวณมือนะครับก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับสูตรเจาะแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับ ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับก็มาตามสูตรนะครับก็เจาะเข้าศูนย์สามนะครับแนวทางนะครับผมแนวทางลาวพัฒนานะครับตัวเลขที่ออกนะครับสองแปดสามศูนย์แปดเจ็ดนะครับก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับก็เดินทางมาถึงงวดที่สิบสองแล้วนะครับผมนะครับก็ถือว่าเข้านะครับงวดนั้นก็เข้าศูนย์หนึ่งวันที่สิบก็เข้าศูนย์สองนะครับก็เดินทางมาถึงสิบสองงวดแล้วเนาะนะครับสำหรับเดือนกรกฎานะครับ สำหรับวันที่ยี่สิบเก้านะครับก็จะส่งท้ายเดือนกรกฎานะครับก็ของวดนี้นะครับให้เข้ามิด ด้ามเลยนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับพี่น้องที่ขอเข้ามานะครับว่าอยากชม เลขสูตรสองตัวต่องวดนะครับ ก็มาชมชุดวินก่อนนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับเป็นเลขสูตรทำมือนะครับ เป็นแนวทางนะครับก็จะใช้สูตรตารางวันนะครับ สูตรของมังกรทองนะครับแอดมินก็ใช้ได้ทั้งรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับงวดที่แล้ววันพุธนะครับมานะครับแปดสองสปปลาวนะครับจะเอาเด่นแปดสองนะครับแอดมินจับศูนย์กับหนึ่งนะครับเลขส่วนเกินก็เจาะให้อยู่นะครับสำหรับสูตรก็เจาะศูนย์ สามนะครับสำหรับงวดที่แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับเลขสองก็มาเลขแปดก็มาเลขศูนย์ก็มานะครับก็ถือว่าจับเข้าเลขเด่นอยู่นะครับสำหรับวันศุกร์นะครับก็จะมีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสามเลขเจ็ดเลขหกเลขสี่เลขแปดแอดมินก็จะคัดมาหกคู่นะครับสำหรับตารางวันวันศุกร์นะครับ ก็จะคัดเด่นๆนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับจับคู่จับวินนะครับเลขสูตรก็จะมีนะครับคัดออกมาได้ก็จะมีเลขศูนย์ นะครับเลขหนึ่ง เลขสามนะครับตัวเด่นเนาะแล้วก็เลขหก แล้วก็เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปดนะครับก็มาลดชมสูตรคำนวณแม่นๆนะครับ สำหรับสองตัวนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักก็จะคัดพิเศษนะครับตาม ชุดตารางวันนะครับของมังกรทองนะครับก็เป็นเลขสูตรสามารถ จับคู่ตามได้เลยนะครับตัวเด่นนะครับเน้นๆนะครับ เน้นอยู่ที่นะครับ เน้นอยู่ที่ เจ็ดกับแปดนะครับแปดกับเจ็ดนะครับเน้นเจ็ดกับแปดนะครับผม เจ็ด แปดนะครับเลขในตารางเนาะ อาจจะเจาะหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบนะครับเน้นรูดเจ็ดกับแปดนะครับสายวิ่งสายรูดรูดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับเจาะนะครับผมก็ประกบคู่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเจาะก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับตัวเจาะงวดที่แล้วเจาะเข้านะครับ อ่าเน้นนะครับผม อ่าเน้นวิ่งเลยนะครับสายวิ่งวิ่งสายลูดลูดนะครับถ้าชอบนะครับ ให้อยู่ที่นะครับสำหรับแปดนะครับก็จะเจาะ เด่นๆนะครับผมสามคู่นะครับก็ประกบคู่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีศูนย์ แปด แปด ศูนย์ นะครับไปกลับนะครับจะเจาะอยู่ที่แปดนะครับแปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับ ตัวที่สองก็แปดสามนะครับแปดสามสามแปด นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นอยู่ที่แปดสิบสาม แปดสิบหก หกสิบแปดนะครับก็ได้หกแปดนะครับสำหรับตัวเจาะ นะครับตามชุดตารางนะครับถ้าชื่นชอบนะครับก็จะเจาะสามคู่นะครับเจาะไม่เยอะนะครับสำหรับตัวต่อไปนะครับจะเจาะอยู่ที่เจ็ดนะครับสองตัวเน้นๆนะครับ เจาะอยู่ที่เจ็ดนะครับ อ่าอันนี้รูดรูดสายรูดรูดนะครับเจ็ดก็เด่นๆนะครับก็จะเจาะสามคู่เหมือนกันนะครับก็จะมีศูนย์ เจ็ด นะครับ หนึ่ง เจ็ด แล้วก็หก เจ็ดนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับสำหรับตัวเด่นจะเจาะให้สองคู่นะครับคือ แปด กับเจ็ดนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับแปดกับเจ็ดนะครับก็อย่าลืมหกนะครับหกนี่ชอบมานะครับแอดมินก็จะเจาะให้เนาะ นะครับชุดรองบางทีก็มาชุดรองนะครับเดี๋ยวแอดมินจะเจาะ สองตัวเด่นให้นะครับ สำหรับชุดรองนะครับถ้าไม่ชื่นชอบเจ็ดกับแปดนะครับอันนี้จะลองนะครับบางทีก็มาทั้งสามเลยนะครับบางทีก็มาเข้าชุดรองนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผม เน้นนะครับ เน้นรูดนะครับรองนะครับชุดรองนะครับ อ่าชุดรองนะครับเน้นให้อยู่นะครับถ้าไม่ชื่นชอบเจ็ด กับแปดนะครับชุดรองของเราก็จะกันมาให้นะครับ อ่าเลขในรางมีหกตัวนะครับแอดก็จะเจาะมาให้สัก อ่าสามคู่นะครับชุดรองนะครับถ้าไม่ชื่นชอบเจ็ดกับแปดนะครับเด่นก็จะมีเลขหกนะครับก็จะมีศูนย์ หก หก หนึ่ง นะครับ แล้วก็หก เก้านะครับจะเจาะ นะครับผม สามคู่นะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับแนวทางสูตรเจาะของแอดคิมก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาหลายท่านนะครับผมว่าอยากชมเลขสูตรแอดมินก็มาแล้วนะครับผมเนาะสำหรับนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมตัวเด่นนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาอยากได้สองตัวคู่เน้นๆนะครับแอดก็จะเจาะให้นะครับก็ระวังนะครับ แปด หก หก แปดนะครับแปด เจ็ดกับเจ็ด แปดก็ต้องคู่กันด้วยนะครับ อ่ากันด้วยเนาะเอ็มมินอาจจะเจาะเกินนะครับ ระวังมาหลอกหลอนนะครับแปด หก หก แปดนะครับ แปด หก หก แปดนะครับแล้วก็แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด นะครับสำหรับเจ็ดนะครับก็ระวังหก เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งนะครับสำหรับตัวรองหกนะครับก็ระวังอยู่ที่หก หนึ่ง แล้วก็หก เก้านะครับจะเจาะตัวเด่นให้นะครับบางทีก็มาออกชุดรองนะครับก็กันไว้นะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับเพราะว่ายังไงแล้วก็ชอบแตกต่างกันนะครับถ้าพี่น้องที่ชอบตามแอดมินก็ตามตัวเจาะนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับก็สามารถคัดเลขเลือกในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับเป็นเลขสูตรมังกรทองนะครับแอดมินก็นำมาแบ่งปันนะครับถ้าชื่นชอบก็คัดลองดูนะครับผมจับคู่จับวินดูนะครับ สำหรับสามตัวนะครับก็จะเจาะไม่เยอะนะครับสามตัวนะครับ สามตัวตรงนะครับก็จะเจาะอยู่ที่นะครับ เจ็ด หก แปดนะครับ แล้วก็สาม สาม หก เจ็ดนะครับ แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนะครับ สำหรับนะครับผมสำหรับชุดสามตัวก็เจาะสามคู่นะครับผมก็ถือว่าน่าลุ้นกันเลยทีเดียวนะครับถ้าชอบนะครับสำหรับสี่ตัวนะครับ สี่ตัวนะครับ ก็จะมีนะครับ หนึ่ง เจ็ดนะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก แปด นะครับแล้วก็แปด สามนะครับหน้ารองนะครับแปด สาม หก เจ็ด นะครับแปด สาม หก เจ็ดแล้วก็หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนะครับสำหรับตัวเด่นชุดสี่ตัวนะครับ เนาะสำหรับชุดตัวเด่นนะครับถ้าชื่นชอบค่อยตามนะครับแอดมินก็เจาะออกมาเน้นๆนะครับบางทีก็มาทั้งสามตัวเลยนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะกันตามตัวรองให้นะครับเบิ้ลก็จะมีเจ็ด เจ็ด แปด แปด หก หกนะครับสำหรับชุดเบิ้ล จะกันไว้สามคู่นะครับถ้าชื่นชอบนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะครับในงวดประจำยี่สิบเก้ากรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้สูตรเม็ดเดียวนะครับเน้นๆก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแอดมินก็จะไปคิดบวกสูตรเด็ดๆ เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ